จะทนร้อนอยู่ทำไม เอาพัดลมไอเย็นไปใช้ ให้ลมแรงลมเย็น เติมน้ำปุ๊บเปิดใช้งานได้ทันที จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลย ลมไอเย็นมาส่งแล้วครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลยครับ ยกออกมาเลย เอื้อ นี่เลย แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือพัดลมไอเย็นขนาด 60 ลิตรของ lenodi สีที่ผมสั่งมาเป็นสีขาวดำนะ เครื่องใหญ่สวยงามแบบนี้เลย มาดูใกล้กันเลยครับ ปุ่มการทำงานก็ง่ายๆเลยนะ มีแค่ 3 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มปรับแรงลม 3 ระดับ ปุ่มสวิงซ้ายขวา ปุ่มทำความเย็น ตัวข้างในเนี่ยจะสวิงซ้ายขวาได้นะ ส่วนใบพัดด้านหน้าเนี่ยเราสามารถใช้มือปรับได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่เก็บถังน้ำนะครับ บริเวณด้านในเครื่องจะมีใบพัดลมแบบ 3 ใบอยู่นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะ บริเวณด้านหลังแล้วก็ซ้ายขวาจะมีแผงรังผึ้งอยู่ข้างในนะ อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ หัวจะเป็นแบบ 3 ขานะ เปิดฝาบนดูกันนะครับ บริเวณด้านบนก็จะมีคู่มือให้นะ เจลทำความเย็น 4 อัน มีล้อให้ด้วย 4 อัน ตอนนี้ผมจับนอนใส่ล้ออยู่นะ เอาล้อใส่เข้าไปได้เลยนะ มันจะมีร่องอยู่ ล้อเนี่ยสามารถล็อกได้นะ และที่ใต้ถังจะมีปลั๊กเดนน้ำอยู่ตรงนี้นะ หมุนฝาปิดตรงนี้ออกแล้วก็เดนน้ำทิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเติมน้ำกันเลยนะครับ เทน้ำสะอาดเติมลงไปได้เลยนะ บรรจุได้สูงสุดอยู่ที่ 60 ลิตรนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างนะ เสียบปลั๊กไฟเลยนะ แล้วก็มาหมุนตรงที่ปรับแรงลมได้เลยนะครับ ตัวเครื่องจะเริ่มทำงานทันทีนะ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่ระดับที่ 2 ก่อนนะครับ ตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานแล้ว กดไปที่ปุ่มคูล น้ำมาถูกปั๊มขึ้นมาแบบนี้ และน้ำก็จะล้นออกไปซ้ายขวาด้านหลัง ผ่านบริเวณรังผึ้ง และพัดลมก็จะเป่าไอเย็นออกมาให้เรานะครับ ปิดฝาได้เลย เดี๋ยวเรามาทดสอบแรงลมกันนะครับ เปิดไปที่ระดับที่ 1 ก่อนเลยนะ พัดลมเริ่มทำงานแล้วนะครับ อันนี้คือแรงลมระดับที่1นะครับ กระดาษกระพือแบบนี้เลยนะ ต่อมาระดับที่ 2 อันนี้คือแรงลมระดับที่2นะครับ ต่อมาระดับที่ 3 ระดับที่ 3 ลมแรงมากเลย กำลังไฟของพัดลมไอเย็นเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 160 วัตต์ สามารถบรรจุน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 60 ลิตร ปริมาณการใช้น้ำประมาณ 3-5 ลิตรต่อชั่วโมง นอกจากพัดลมไอเย็นจะให้ความเย็นเราแล้วนะครับ ยังสามารถช่วยกรองฝุ่นละอองภายในบ้านได้อีกด้วยนะ เพราะว่าที่ตัวเครื่องจะมีม่านน้ำทั้งหมด 3 ด้าน เวลาที่ดูดลมเข้ามาเนี่ย ฝุ่นละอองและความร้อนก็จะมาผ่านม่านน้ำก่อน ทำให้อากาศภายในบ้านเย็นและก็ลดเรื่องของฝุ่นละอองนะครับ อยากได้พัดลมไอเย็นดีๆแบบนี้ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และนี่คือพัดลมไอเย็น